ความรู้เสริมสร้างทักษะนะคะและยังต่อยอดศักยภาพของและประชาชนค่ะให้ก้าวสู่การเป็นเชฟอาหารไทยมืออาชีพอย่างแท้จริงนะคะต้องบอกว่าการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะเราได้รับแรงผลักดันนะคะจากทั้งสี่หน่วยงานหลักได้แก่กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์นะคะหรือทักก้าและโครงการ One Family Cuisine นะคะถ้าพร้อมแล้ว เชิญทุกท่าน รับชมพร้อมๆ ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยาของเราด้วยนะคะ มีท่านไหนนะคะที่รับชมไปแล้วนะคะรู้สึกว่าอาหารไทยของเราน่ารับประทานบ้างนะคะหลายๆท่านบอกว่ากลืนน้ำลายเลยนะคะเพราะว่าอาหารไทยนะคะน่าทานเป็นอย่างยิ่งค่ะและหลังจากที่ทุกท่านนะคะได้รับชม วี ที อาร์ กันเมื่อสักครู่คงจะได้เห็นภาพรวมของโครงการนะคะที่มุ่งเน้นทั้งการยกระดับอาหารไทยนะคะจากรากฐานสู่ความเป็นมืออาชีพในระดับสากลนะคะและเพื่อให้ทุกท่านค่ะได้เข้าใจถึงแนวคิดเป้าหมายนะคะและแผนการดำเนินงานของโครงการนี้ในเชิงลึก รวมถึงมุมมองนะคะต่อการผลักดันอาหารไทยนะคะสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกนะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะจากหน่วยงานหลักและภาคีเครือข่ายสำคัญนะคะขึ้นร่วมพูดคุยกับเรานะคะด้านบนเวทีและแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะดังรายนามต่อไปนี้ค่ะลำดับแรกนะคะขอกราบเรียนเชิญท่าน และในลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรสุมนมานเนียมหลางนะคะ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายแผนและนโยบายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะต้องขอกราบเรียนเชิญท่านวิชิตเครือสุขนะคะท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะหรือสทบค่ะ เรียนเชิญท่านนะคะให้เกียรติขึ้นมาพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็เป็นการนะคะที่เราจะได้ประชาสัมพันธ์โครงการนะคะให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างกันด้วยนะคะเนื่องจากในวันนี้นะคะทั้งสามท่านก็ให้เกียรตินะคะมาพูดคุยกับเราแล้วนะคะก่อนอื่นขออนุญาตเริ่มต้นนะคะกับคำถามที่หลายท่านรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนของเรานะคะคงจะมีคำถามในใจค่ะและหน่วยงานที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะว่ามีบทบาทสำคัญอย่างไร รวมถึงนะคะยังมีแรงบันดาลใจอย่างไรนะคะในการจัดหลักสูตรนี้ขึ้นมาและที่สำคัญนะคะหลักสูตรนี้จัด ขึ้นเพื่อใครเป็นหลักนะคะขออนุญาตเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยนะคะว่าบทบาทนะคะเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเริ่มต้นที่ท่านรองดุสิตก่อนเลยนะคะในฐานะนะคะหน่วยงานที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมให้กับประเทศค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นขอแนะนำกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก่อนนะครับ กรมส่งเสริมนะฮะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเราส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ เราส่งเสริมทั้งผู้ประกอบการนะครับ ทั้งชุมชน เอส เอ็ม อี ทั้งวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ คนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นประชาชนนะครับ ส่งเสริมอย่างไร ส่งเสริมให้เขามีศักยภาพในการแข่งขัน สามารถแข่งขันได้ในภาวะตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ อันนั้นคือบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ลูกค้าของเราเนี่ยก็คือคนอยู่ในภาคอุตสาหกรรมนะครับ เราส่งเสริมในหลายๆมิตินะครับ มิติอย่างเช่นในเรื่องของการผลิต ถ้าเป็นภาคการผลิตเราก็ส่งเสริมให้เขามีต้นทุนการผลิตที่ลดลง มี เรียกว่ามีของเสียจากการผลิตน้อยลง หรือในเรื่องของการตลาดนะครับ เราส่งเสริมให้เขามีการพัฒนาตัวสินค้าบรรจุภัณฑ์ให้เป็นที่ดึงดูด แล้วก็สามารถรักษาเรื่องของอายุการใช้งานของสินค้าได้นะครับ เราส่งเสริมในหลายมิตินะครับ ก็เชิญทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจจะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของทุกท่านเนี่ยเดินไปที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่พระรามหกได้เลยนะครับ ทั้งกรมส่งเสริมเองนะครับ ในเรื่องของ ท่านทราบนะครับว่าอาหารเนี้ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งเลยนะผมใช้คำว่าแข็งแกร่งเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเวลาผมไปประชุมต่างประเทศนะฮะคนไม่ค่อยจำบริบทของเมืองไทยในเรื่องของการประชุมแต่เขาจำอาหารไทยได้เขาบอกว่าโอเคประเทศไทยเรามีต้มยำกุ้งที่ที่ที่ทานที่ไหนไม่เหมือนในประเทศไทยนะครับมีอาหารหลายอย่างนะครับจะเห็นว่าตัวอาหารเองเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ค่อนข้าง
จริงค่ะ
strong ของของประเทศไทยนะครับอาหารเนี่ยนอกจาก strong ความ strong ของของอาหารก็คือว่ามีการใช้วัตถุดิบในประเทศด้วยนะครับวัตถุดิบที่ที่ผลิตอาหารส่ง ไปนะฮะก็ปลูกในประเทศไทยโดยคนไทยปรุงโดยคนไทยนะฮะจะเห็นว่าตัวอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยถ้าพูดในภาษาภาษาวิชาการก็คือเป็นสินค้าที่มี local content เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือเหตุผลที่บอกว่าทำไมภาครัฐควรจะส่งเสริมอุตสาหกรรมอาหารนะครับก็ประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายของ
ค่ะ
Soft Power ที่อยากจะให้ให้ให้สินค้าไทยเป็นที่รู้จักแล้วก็เลยมีการกำหนด สิบเอ็ด อุตสาหกรรมที่เป็น Soft Power ซึ่งอาหารอยู่ในนั้นก็เลยมอบให้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะฮะจริงๆกรมส่งเสริมรับมาสองอุตสาหกรรมก็คือเรื่องของอาหารแล้วก็แฟชั่นนะครับก็ในเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนครับ
ค่ะ เพราะว่าอาหารไทยนะคะก็เป็นที่รู้จักสำหรับนะคะทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะรวมถึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญอยู่แล้วทางนะคะหน่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมของประเทศเนี่ยก็เลยหยิบยกขึ้นมานะคะเพื่อที่จะช่วยผลักดันนะคะแล้วก็ทำให้เป็นการบูรณาการแบบรอบด้านนะคะแล้วก็สนับสนุนนะคะครบทุกมิติเลยนะคะทีนี้สอบถามอาจารย์แตงบ้างนะคะขออนุญาตเรียกอาจารย์แตงนะคะในคำถามเดียวกันนะคะเกี่ยวกับบทบาทนะคะว่าในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะเรามีบทบาทอย่างไรค่ะ
ได้ก็ต่อจากท่านท่านรองดุสิตแล้วกันนะคะ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นหน่วยฝ่ายวิชาการเหมือนที่ทางวีดิทัศน์ได้เปิดไปเราเป็นฝ่ายวิชาการก็จะเป็นคนทั้งในเรื่องของการเตรียมหลักสูตร ในเรื่องของการทำสูตร ในเรื่องของการทำเตรียมการประเมินผล
ค่ะ
และสำคัญที่สุดคือเรียนจบหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยทุกคนจะได้สอบใบ มาตรฐานวิชาชีพ ซึ่งจบแล้วก็เราตั้งใจว่าคนเนี่ยที่ได้มาตรฐานวิชาชีพแล้วเนี่ย ก็ จะเป็นโอกาสในการทำงานมากขึ้นหารายได้มากขึ้น แทนที่จากเดิมอาจจะผัดกะเพราได้แหละ แต่ว่า พอเราเรียนครบทั้งหลักสูตรนี้แล้ว หกสิบ เมนูเนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดเผยตัวได้เลย ฉันเป็นผู้ที่ถูก training มาจากหลักสูตรที่มีคุณภาพ ได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐ ฉันสามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้ อย่างมีคุณภาพและถูกหลักวิชาการ โดยคณาจารย์ที่ได้รับการ certificate มาแล้วในระดับชาติและก็นานาชาติค่ะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราผ่านการเรียนผ่านการฝึกอบรมนะคะครบทุกมิติแล้วนะคะก็เหมือนกับการติดกรอบ
ถูกต้องค่ะ
ให้กับการที่เราจะเป็นผู้ประกอบการหรือการทำธุรกิจนะคะ ทางด้านอาหารแบบเต็มตัวเลย
ใช่ค่ะระหว่างเรียนไปทำจริงกินจริง
นะ ค่ะ โอ้ชอบตรงนี้แหละนะคะ เพราะว่า นอกจากได้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ แล้วก็ได้รับประทานจริงนะคะ เราจะได้แบบว่ามีการเผยแพร่หรือว่ามีการประชาสัมพันธ์ได้ถูกว่าอร่อยอย่างไรใช่ไหมคะอาจารย์แตน
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากโครงการนี้แปลว่าประสบความสำเร็จอร่อยจริง
อันนี้คือแสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอเรียนถามนะคะ ท่านวิชิตนะคะ ถามในนามสมมติว่าถ้าเราเป็นผู้อบรมเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างคะเชิญค่ะ
ก็กลับเรียนท่านรองทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ผู้มีเกียรตินะครับที่ร่วมงานนะครับก่อนจะตอบคำถามนี้นะฮะอยากจะให้รู้ความเป็นมาของสำนักงานผมบ้างนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วตัวสำนักงานกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็คือขึ้นตรงกับสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในหนึ่งในคณะกรรมการของซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะฮะที่เรียกกันว่าทักก้านะครับมีการส่งเสริมในเรื่องของโอฟอร์ด้วยเหมือนกันนะครับอุตสาหกรรมอาหารก็เป็นหนึ่งที่เราก็พยายามจะช่วยผลักดันนะครับแต่ถ้าย้อนกลับมาในสำนักงานกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเรามีส่วนไหนที่จะช่วยให้กับโครงการต่างๆของเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้บ้างนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่า กองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหน่วยงานที่หน่วยงานรัฐที่มี unit เขาเรียกว่าเล็กที่สุดนะครับที่เป็นนิติบุคคลนะครับทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ กองทุนนะครับก็คือเกือบ แปดหมื่น กองทุนทั่วประเทศนะครับสมาชิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยประมาณสักสิบสี่ล้านคน
ค่ะ
นะครับดังนั้นความหลากหลายเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายอาชีพนะครับเพราะเป้าหมายของตัวสำนักงานกองทุนหมู่บ้านอ่ะเราจะส่งเสริมนะครับให้กับประชาชนเนี่ยให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพลดค่า ใช้จ่ายนะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของอาชีพที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆนะครับดังนั้นขอย้อนคำถามอีกนิดเนาะคำถามไม่จำไม่ได้แล้ว
บทบาทค่ะของทางหน่วยงานนะคะ กับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
จริงๆบทบาทเนี่ยเราเราได้มอบหมายได้ถูกมอบหมายจากคณะกรรมการชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับชุดที่เป็นในส่วนของอาหารเนี่ย เราก็ยิ่งให้ความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะเรารู้ว่าบริบทของเราเองเนี่ยพื้นที่ทุกภูมิภาคเนี่ยก็มีความหลากหลายเรื่องอาหารนะครับแต่เราอ่ะจะทำยังไงให้มีการเฟ้นหานะครับของเชฟระดับชุมชนนะครับแล้วก็ ชุมชนหมู่บ้านนั้นๆได้ไงนะครับวันนี้เองเนี่ยเราได้มอบหมายนะครับให้มาช่วยสนับสนุนประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ดึง ดึงเยาวชนคนรุ่นใหม่รวมถึงประชาชนที่มีความสนใจเข้ามานะครับเรามีสิบสามสาขาทั่วประเทศแล้วก็มีเครือข่ายระดับตำบลนะครับปัจจุบันนี้มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะครับช่วยในในมุมมองของการ เรื่องของอุตสาหกรรมอาหารครับ
ค่ะก็เป็นการส่งเสริมให้ระดับชุมชนนะคะได้มีอาชีพด้วยนะคะแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมเข้ามามีบทบาทนะคะกับโครงการในครั้งนี้นั่นเองนะคะในคำถามถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนถามท่านรองดุสิตบ้างนะคะเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการจัดทำโครงการในครั้งนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับแรงบันดาลใจก็อย่างที่บอกนะครับว่าอุตสาหกรรมอาหารเนี้ยเป็นอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ที่ค่อนข้าง strong นะครับแรงบันดาลใจคือเราก็อยากให้อาหารไทยคือถ้าถ้าเราเวลาเราไปทานอาหารอะไรอร่อยใช่ไหมเราก็อยากแนะนำเพื่อนแนะนำ ครอบครัวให้ไปทานด้วยแบ่งกันอ้วนนะครับเราจะไม่ยอมอ้วนคนเดียวนะครับอย่างอุตสาหกรรมอาหารเหมือนกันนะครับเรามีตัวอาหารไทยที่ดีมีวัตถุดิบที่ดีวัตถุดิบของเรามีสมุนไพรเราก็อยากให้ในเชิงของในเชิงของประชาชนนะเราก็อยากให้อาหารเนี่ยเป็นที่นิยมทั่วทั่วโลกนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
จริงๆอาหารมันก็จะเป็นเรื่องของการเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับอย่างเช่นสมมติเขาติดใจอาหารไทยถ้าเขาอยากจะทานอาหารไทยที่มีรสชาติไทยเขาก็ต้องมาเที่ยวประเทศไทยนะครับไม่ใช่ซื้ออาหารของจากที่ประเทศของเขาอยู่นะครับจริงๆอาหารเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มี local content ค่อนข้างสูงนะอาหารเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วผมคิดว่าอาหารเนี้ยเกี่ยวข้องกับประชาชนที่ที่ทั้งเกษตรกรที่ปลูกพืชผักสมุนไพรนะครับไม่เหมือนกับอุตสาหกรรมรถยนต์ที่อาจจะเป็นบริษัทใหญ่นะครับอันนี้เป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับประชาชน ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ผมขอขยายความนิดนึงเรื่องของโครงการในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อาหารนะกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยรับมาสองโครงการโครงการหนึ่งคือการผลิตเชฟชุมชนที่เรากำลังคุยในวันนี้กับอีกโครงการหนึ่งจะเป็นร้านอาหารชุมชนนะร้านอาหารชุมชนเนี้ยอันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าเราจะไปหาร้านอาหารที่เป็นเหมือน
ค่ะ ค่ะ อืม
hidden gem ที่คนไม่ค่อยรู้จักแล้วก็จะมาพัฒนาให้มีความรู้ในเรื่องของการประกอบธุรกิจการเลือกธุรกิจนะครับอันนี้เดี๋ยวในโครงการต่อไปเดี๋ยวผมค่อยค่อยค่อยประชาสัมพันธ์นะในเรื่องของอาหารการผลิตเชฟเชฟเชฟ Master Thai Master Chef Program เนี้ยเราจะมีอยู่สองส่วนนะครับก็คือว่าการหลักสูตรในเรื่องของอาหารทั่วไปนะครับเราจะมีเป้าหมายทั้งหมดโดยรวมเนี้ย
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน คนเนี้ยจะเป็นหลักสูตรอาหารทั่วไปกับอีก ห้าพัน คนเนี้ยเป็นหลักสูตรอาหารเฉพาะนะหลักสูตรอาหารเฉพาะก็คือหลักสูตรที่เรากำลังคุยกันในวันนี้ในหลักสูตรอาหารเฉพาะเนี้ยเราก็จะมีเจ็ดกลุ่มนะฮะเช่นอาหารเจอาหารไทยต้นตำรับนะฮะหรืออาหารสตรีทฟู้ดหรืออาหารเป็นของหวานนะครับก็แล้วแต่ประเภทไปนะซึ่งในเรื่องของเอ่ออาหารที่เป็นต้นตำรับ เนี่ยฮะก็ได้ทางอาจารย์แตงมาช่วยนะครับ ซึ่งเราก็มีเป้าหมาย เจ็ดร้อย คนนะครับ ในการที่จะอบรมนะครับ ซึ่งจริงๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนทั่วประเทศนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ถ้าท่านอยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับท่านไม่ต้องมาอบรมที่กรุงเทพท่านก็สามารถหาหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโครงการนี้ที่พื้นที่ของท่านได้นะครับ
ค่ะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกล แต่สามารถเข้ารับการอบรมนะคะ ยังหน่วยงานในพื้นที่ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นการพัฒนาทั้งอุตสาหกรรมของอาหารนะคะ คือครบทำให้มีทั้งอาชีพนะคะ แล้วก็ต่อยอดนะคะ ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอาหารไทยได้ดีมากๆนะคะ อยากเรียนถามต่อเนื่องเลยนะคะ เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายหลักๆนะคะ Apple เองก็อยากจะทราบว่า เอ๊ะ โครงการนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อใคร ใครสามารถที่จะเข้าร่วมรับการอบรมได้บ้างนะคะ ขอเริ่มต้นจากท่านรองดุสิตก่อนเลยค่ะ
ครับกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนี้จริงๆก็คือประชาชนทั่วไปนะครับ ประชาชนทั่วไปที่อยากจะประกอบอาชีพ ในเรื่องของธุรกิจอาหารนะฮะก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นคนที่มีร้านอาหารอยู่แล้ว อยากจะ พัฒนาร้านอาหารตัวเองให้ให้ให้ทำอาหารได้มีรสชาติมาตรฐาน มีการคัดเลือกวัตถุดิบก็สามารถเข้าโครงการได้ หรือประชาชนที่แบบตอนนี้ตกงานอยู่ ผมคิดว่าตกงานอยู่แล้วก็มาธุรกิจอาหารเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าอาหารยังไงทุกคนต้องกินอยู่ทุกวันนะครับ
ค่ะ
ก็จะเชิญเข้าร่วมได้ หรือนักศึกษาที่ใกล้จะ จบแล้วก็อยากจะอยากจะมาอาชีพประกอบอาชีพทางธุรกิจอาหารก็ยินดีเลยครับ
มีอาชีพ
ก็เป็นหลายๆกลุ่มนะครับ
ค่ะ ก็คือสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ได้หมดเลย ไม่ว่าจะมีธุรกิจร้านอาหารอยู่แล้วนะคะ อยากจะพัฒนาศักยภาพนะคะ แล้วก็บูรณาการให้ธุรกิจนะคะ เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ หรือจะเป็นคนที่เรียกว่าไม่มีประสบ